สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้เราจะมารีวิวชุดคนป่วยกันนะครับสินค้าตัวนี้ก็คือชุดคนป่วยแบบกางเกงนะครับก็จะประกอบไปด้วยเสื้อแล้วก็กางเกงนะครับกางเกงก็จะขาสั้นประมาณแค่นี้นะครับคนป่วยใส่แล้วก็จะดูสบายนะครับโดยรบกวนดูหมุนรอบนะครับโอเคนี่นะครับยกมือให้ดูหน่อยครับมีกระเป๋าไหมครับตัวนี้
ไม่มีครับ
นะครับโอเคไหนลองนั่งยองๆดิ โอเคอย่าให้แตกนะครับ โอเค
สบายครับ
แล้วขึ้นโอเคแล้วมีสีอะไรบ้างครับ
มีสีฟ้าครับ
หยิบไปดูนะครับ
สีฟ้าแบบนี้นะครับแล้วก็สีชมพูครับ
สีฟ้าตัวนี้ตัวนึง สีชมพู
สีชมพูแบบนี้
แล้วก็สีอะไรครับ
นะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ
สีเขียวแบบนี้
สีเขียวแบบนี้
โอเคสีเขียวแบบนี้นะครับสีเขียวอ่อนนะครับ
สีเขียวแบบนี้
ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถทักแชทหาเราได้นะครับ เดี๋ยวเราจะปักลิงก์ไว้ด้านล่างของ YouTube นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ 30 คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา 084-6581187 หรือ 089-4799822 นะครับ ร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับ ร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน 3 ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ